นกปลอดหน้านวลค่ะเพื่อนๆ ปลอดหน้านวลมีคู่หนึ่งค่ะ มีสองตัวอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง นี่ๆๆๆสองตัวค่ะ สวยน่ารักค่ะ สวยน่ารักค่ะ ไม่รู้นกอะไรร้องอยู่เนี่ย นั่นนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างบนนั่นอีกตัวหนึ่ง น่ารักค่ะ สวย เขาอยู่เป็นคู่นะคะ เขาอยู่เป็นคู่ ปลอดหน้านวล เอาน่ะน่ะ นั่นน่ะ เต้นไปเต้นมา น่ารักนะคะ สวยดีค่ะ นกคนนี้ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อย ไม่เคยเห็นนะ ไม่ ไม่รู้จักหรอกค่ะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นนกปลอดหน้านวล ก็เลยรู้จักชื่อเขา แต่ก่อนก็ไม่รู้จักชื่อ โดยส่วนตัวแล้วเราก็ชอบค่ะ ชอบนก ไปนู่นแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ไหนอะ นี่ค่ะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่มันมีสองตัวนะคะ มีสองตัว ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ สวยน่ารักค่ะ อยู่เป็นคู่เป็นคู่